ปรากฏการณ์แผงแตกเปิดหมดทุกตัวเลขเด็ดแม่น้ำหนึ่งทั้งรูปปั้นพญานาคเขียนให้หนุ่มกรรชัย เลขรถป้ายแดง ชัดทุกเม็ดเต็มทุกหยดสวัสดีค่ะวันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ วันนี้ช่อง 3A VARIETY นะคะเอาใจบรรดาคนที่ชอบตัวเลขนะคะ เปิดเลขเด็ดแม่น้ำหนึ่งนะคะทุกตัวเลยนะคะ ทั้งรูปปั้นพญานาคตัวเลขที่เขียนให้คุณหนุ่มกรรชัยนะคะ แล้วก็เลขรถป้ายแดงนะคะ ที่ยังไม่ออกนะคะเป็นรถป้ายแดง เอาผาดนะคะ แต่ว่าเป็นที่น่าเสียดายนะคะเลขดังของแม่น้ำหนึ่งนี้เกลี้ยงแผงทุกตัวเลยนะคะ หลังจากปรากฏการณ์แผงแตกมาแล้วงวดที่แล้วนะคะแม่น้ำหนึ่งสร้างความฮือฮาสะเทือนวงการหวยมาหลายงวดนะคะโดยเฉพาะงวดที่ผ่านมานะคะคืองวดวันที่ 16 มิถุนายน 2564 นะคะ แม่น้ำหนึ่งนะคะ เน็ตไอดอลใบหวยชื่อดังนะคะ ต้องเจอ กับเหตุการณ์ที่ตำรวจบุกเข้าจับกุมแล้วก็ส่งดำเนินคดีนะคะ จนเป็นข่าวโด่งดังเลยนะคะเพราะว่าเลขรถป้ายแดงของแม่น้ำหนึ่งนี่ เข้าไปเต็มๆนะคะ แม้กระทั่งตำรวจชุดที่จับกุมแม่น้ำหนึ่งก็ได้โชคกันไปนะคะ ยิ่งทำให้กระแส เลขของแม่น้ำหนึ่งรวมถึงตัวแม่น้ำหนึ่งเองโด่งดังไปมากยิ่งขึ้นนะคะ ขนาดถูกตำรวจจับกุมนะคะ แต่ว่าเลขทะเบียนรถ BMW นะคะหมายเลขทะเบียน 3071 ดันไปออกเลขท้าย2ตัวนะคะทำให้ชุดจับกุม2นายนะคะ ถูกเลขท้าย17เข้าไปเต็มๆเลยนะคะ ยิ่งส่งผลให้งวดประจำวันที่1กรกฎาคม 2564 นะคะ คอหวยหลายคนใจจดใจจ่อเลขเด็ดแม่น้ำหนึ่งนะคะซึ่งบางคนอาจจะเห็นมาแล้วนะคะเป็นชุดรัฐบาลไทยของแม่น้ำหนึ่งนะคะ ในขณะที่หลายๆคนยังจดใจจ่อกับเลขธูปที่แม่น้ำหนึ่งจะจุดในเร็วๆนี้นะคะ กระแสของแม่น้ำหนึ่งที่โด่งดังอย่างมากนะคะทำให้คุณหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยนะคะพิธีกรชื่อดังนะคะรายการโหนกระแสนะคะได้เชิญไปออกรายการนะคะและก็แม่น้ำหนึ่งนะคะ ได้เขียนเลขใส่กระดาษให้คุณหนุ่มกรรชัยด้วยนะคะแต่ว่าถึงเวลานี้คุณหนุ่มกรรชัยยังไม่ได้เปิดเผยตัวเลขนะคะแต่ว่าบรรดาคอหวยก็ สุ่มแล้วก็เดานะคะ กันไปต่างๆนานานะคะแต่ว่าแม่น้ำหนึ่งเขาก็แพลมๆออกมาแล้วนะคะว่าเลขที่เขียนที่เธอชอบนี่ก็คือ09หรือ90 06 60ประมาณนี้นะคะที่เขาเขียนใส่กระดาษนะคะเพราะฉะนั้นบรรดาคอหวยเขาก็เลยคิดว่าหน้าตัวนี้น่าจะเป็นตัวเลขที่ เขียนให้คุณหนุ่มกรรชัยนะคะ ซึ่งแม่น้ำหนึ่งเขาพูดในไลฟ์สดของเขาด้วยนะคะว่าเขาชอบเลขตัวนี้เลข0เขาชอบมากเลยนะคะ ก็โชว์แพรมๆนะคะ คอหวยก็เลยเดาว่าน่าจะเป็น 0990 หรือ 0660 ประมาณนี้นะคะ ซึ่งเธอบอกว่าเลขนี้ให้กับคุณหนุ่มกรรชัยนะคะ และเธอพูดชัดนะคะว่าไม่เลิกใบหวยนะคะ เพราะให้มานานแล้วประมาณนี้นะคะ จากนั้นนะคะแม่น้ำหนึ่งก็ได้โพสต์รูปภาพ ที่ Facebook นะคะ เป็นรูปปั้นพญานาคนะคะ วังปู่อนันตนาคราชนะคะ โดยระบุข้อความว่าศรัทธาพารวยไม่มีคำว่าหมดศรัทธายังสร้างต่อและศรัทธาต่อไม่มีคำว่าท้อและหยุด ซึ่งคอหวยก็จับจ้องที่รูปปั้นพญานาคนะคะ ที่แม่น้ำหนึ่งเขากำลังให้ช่างก่อสร้างนะคะ มีตัวเลขปรากฏเห็นได้ชัดเลยนะคะ นั่นก็คือเลข 88 นะคะ ซึ่งเลขตัวนี้นะคะ แม่น้ำหนึ่งเขาบอกว่าเป็นเลขมงคลประจำตัวเขานะคะ ในขณะที่ บรรดาเซียนหวยบางคนนะคะ ก็ตามส่องเลขเด็ด เลขรถป้ายแดงของแม่น้ำหนึ่งที่ยังไม่ออกในงวดที่ผ่านมาด้วยนะคะ นั่นก็คือเลขทะเบียนรถเอาผาดนะคะ นี่เลยนะคะ เอาผาดป้ายแดงนะคะ คันใหญ่เลยนะคะ ทะเบียนนะคะ นี่เลย 4759 นะคะมม้า 4759 นะคะ นี่เลยนะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ และแล้วนะคะ เลขรัฐบาลไทยของแม่น้ำหนึ่งก็มาแล้วนะคะ ซึ่งแม่น้ำหนึ่งเขาเปิดแล้วนะคะ คือ วิ่งหรือรูดเขาให้0กับ9นะคะ ฟัน0นะคะ มี 09 07 แล้วก็ 97 นะคะ ชุด3ตัวจะมี 097 นะคะ นี่สีรักเขาบอกอย่างนี้นะคะ นี่คือ แม่น้ำหนึ่งเขาบอกเลยนะคะว่าฟัน0นะคะ 09 มาจริงๆนะคะ มี 097 นะคะ 09 07 97 นะคะ นี่เลยนะคะ คือชุดเด็ดที่แม่น้ำหนึ่งเขาออกมานะคะ เหลือชุดเดียวคือเลขธูปนะคะ ซึ่งหากแม่น้ำหนึ่งนำออกมาเราจะนำเสนอท่าน ทันทีนะคะ นี่คือรวมทั้งหมดที่ ตัวเลขของแม่น้ำหนึ่งนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับแม่น้ำหนึ่งมาให้ท่านรับชมนะคะ ซึ่งแม่น้ำหนึ่งนี่เป็นความหวังของหมู่บ้านนะคะ เป็นความหวังของทุกคนนะคะ งวดนี้จะออกหัวออกก้อยก็ต้องมาลุ้นกันต่อนะคะ นี่คือเลขเด็ดแม่น้ำหนึ่งนะคะ เรารวบรวมให้ท่านรับชมนะคะ เปิดช่องเดียวครบทุกเลขนะคะ ตอนนี้ไม่มีใครไม่รู้จักแม่น้ำหนึ่งนะคะเจ้าแม่ใบหวย คนดังนะคะ เป็นความหวังของทุกคน เป็นความหวังของหมู่บ้านนะคะ แต่ว่าเลขเด็ดของแม่น้ำหนึ่งนะคะ เลขที่เกี่ยวข้องกับแม่น้ำหนึ่งทุกตัวนี่หาซื้อไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่าหมดตั้งแต่ตอนแม่น้ำหนึ่งไปออกรายการคุณหนุ่มกรรชัยแล้วนะคะ เกลี้ยงแผงตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนะคะ ถ้ายังมีก็ใบละแพงมากนะคะ ในขณะที่เจ้ามือต่างๆนี่อั้นเรียบร้อยนะคะ เพราะเจ้ามือบอกว่าถ้าเป็นเลขเด็ดของแม่น้ำหนึ่งนี่ปิดประตูทันทีเลยนะคะ อั้นไว้ก่อนนะคะ ประสบการณ์สอนไว้นะคะ เขาบอกอย่างนั้นนะคะ อั้นไว้ก่อน เพราะเจ้ามือหลายรายมีประสบการณ์มาแล้วนะคะ นี่คือปรากฏการณ์แผงแตก เลขเด็ดของแม่น้ำหนึ่งนะคะ เจ้าแม่ใบ้หวยคนดังนะคะ ก็ขอให้ท่านได้ ขอให้ท่านโดนกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ